สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสน่าสนใจกันต่อเลยนะครับ เคสนี้เป็นเคสแก้นะครับ คนไข้ผ่าตัดมา ประมาณหลายปีแล้วนะครับ กับคลินิกดังแห่งหนึ่ง แรกๆผ่าตัดมาแรกๆต้องบอกว่าทรงสวย แล้วเวลาผ่านไปเนี่ยกระจับหดนะครับ กระจับหดแล้วก็ยิ้มปากม้วนเข้านะครับ แบนเรียบนะครับ ยิ้มแล้วริมฝีปากแทบไม่เหลือเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เนี่ยก็คืออาการของกระจับคลายตัว แต่จริงๆแล้วอ่ะ กระจับคลายตัวไม่ได้มีอยู่จริงในในในเทคในลักษณะของการผ่าตัดปากกระจับนะครับ ปากกระจับที่ดีถ้าทำถูกวิธีทำถูกต้องนะครับ ถ้าผ่านสองเดือนไปแล้วเนี่ยก็มักจะคงที่ไม่มีการคลายตัวไม่มีการกระจับหดทีหลังนะครับ ต้องผ่าแต่ว่าต้องผ่าตัดถูกวิธี ทีนี้เรามาดูเคสนี้กันครับ อ่า เห็นเนาะ เห็นไหมฮะ เคสนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าคนไข้ผ่าตัดมาเนี่ยกระจับหายนะครับ ปากล่างก็ขนาดพอดีปากบนค่อนข้างบาง แต่ว่าเวลาคนไข้ยิ้มเนี่ยหมอจะสังเกตเลยว่าปากงุ้มเข้าไปแล้วก็เนื้อหดไปหมดเลยนะครับ หมอตรวจดูริมฝีปากนะครับ ลักษณะริมฝีปากก็คือจะมีรอยนะครับ มีรอยแผลเป็นแหละ แล้วก็เนื้อลักษณะก็คือแข็งๆกระด้างนะครับ แล้วก็มีริ้ว ซึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเกิดจากการผ่าตัด ส่วนที่สองก็คือคนไข้ไปสักริมฝีปากมานะครับ แต่ว่าหมอตรวจแล้วเนี่ย คือเคสอย่างเงี้ยหมอดูหมอก็จะรู้เลยว่าโอเค คนเนี้ยไปถูกการผ่าตัดด้วยเทคนิคที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยถูกต้องนักมานะครับ ก็จะเกิดลักษณะอย่างเงี้ยข้างนอกอาจจะเห็นแผลเป็นน้อยแต่ข้างในเนี่ยหมอจะรู้เลยว่าแผลเป็นจะเยอะมากนะครับ การวางแผนการผ่าตัดของหมอก็คือปากค่อนข้างบางเนี่ยหมอจะไม่ทำให้ปากบางลงไปอีกนะครับ ต้องพยายามรักษาเนื้อปากนะครับ เคสเนี้ยหมอจะต้องตลบผิวหนังขึ้นทั้งหมดนะครับ ต้องตัดผังผืดบางส่วนข้างในนะครับ ต้องสร้างติ่งกระจับนะครับ ซึ่งการสร้างติ่งกระจับก็ได้หลายแบบนะครับ อย่างเคสอย่างเงี้ยหนึ่งคือเราอาจจะใช้ lip graft นะครับ แต่ lip graft อย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยติดเพราะข้างในเป็นผังผืด หรืออาจจะใช้กล้ามเนื้อมาสร้าง หรือถ้าไม่มีกล้ามเนื้อเลย อาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาตัวผังผืดนี่แหละมาสร้างให้เป็นกระจับ แต่ผังผืดที่สร้างโดยเอาเอามาสร้างเป็นกระจับเนี่ยจะแข็งไปนะครับ ต้องดูว่าใน field ผ่าตัดเนี่ยเราได้อะไรนะครับ ลักษณะการวางแผนการผ่าตัดนะครับ หมอตลบขึ้นมาดูแล้วตัวขาวๆเนี่ย อ่า เห็นไหมฮะ ขาวๆเนี่ยก็คือก้อนผังผืดแหละนะครับ แล้วก็เนื้อมันงุ้มลงไป แต่จริงๆแล้วผิวปากของคนไข้เนี่ย ถ้าลองมุมอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนื้อริมฝีปากของคนไข้ที่เป็นหนังเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สบายใจอย่างหนึ่ง เราก็จะสามารถที่จะเก็บเนื้อหนังไว้ได้แล้วก็ตลบขึ้นมานะครับ เวลาผ่าตัดเข้าไปเนี่ยหมอต้องเลาะยกแผ่นหนังขึ้นมาทั้งหมด แล้วก็ยืดบางส่วนกลับออกมานะครับ อ่าหลังผ่าตัดทันทีนะนะครับหลังผ่าตัดทันทีนะครับก็จะพบว่าหมอเก็บสามารถเก็บเนื้อปากของคนไข้ไว้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็สร้างติ่งกระจับนะครับอันนี้ให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่าบางลงนิดเดียวมุมปากกระดกขึ้นนะครับตรงนี้จะค่อนข้างยากตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะครับอันนี้หมอก็ยืดผิวหนังแล้วก็เคสเนี่ยใช้กล้ามเนื้อมาสร้างเป็นกระจับแต่ว่าหมอตั้งใจที่จะให้แหลมไว้ก่อนแหลมไว้ก่อนเวลาเราสร้างอย่างเงี้ยเพราะเราคาดคะเนไม่ได้ว่าเออสุดท้ายแล้วหดจะเป็นยังไงหรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์เราทำแหลมไว้ก่อนให้กระจับล้นมานิดนึงแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณสองเดือนนะครับส่งภาพมาให้หมอดูซ้ำหรือว่าเข้ามาติดตามการรักษานะครับถ้า กระจับ หดพอดีไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าถ้ายังล้นอยู่นิดๆเราค่อยไปเก็บแต่งรายละเอียดนะครับเก็บแต่งรายละเอียดเฉพาะบริเวณนี้ครับกระจับนะครับคนไข้ก็จะได้ทรงกระจับที่สวยนะครับแล้วก็ปากก็จะพอดีนะครับความตึงลดลงได้ทรงปากที่สวยงามนะครับ